สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับยูโฟเบีย แลคเทียนะครับ สาเหตุที่เขาได้ชื่อแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้เป็นไม้ในบ้านเราโดยกำเนิดนะครับ เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบทวีปแอฟริกานะครับ รูปทรงของเขามีหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นสีขาวบ้านเราก็จะเรียกว่าสลัดไดด่างขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นเขียวๆนะครับ เขียวๆแบบประมาณนี้ อันนี้บ้านเราก็จะเรียกว่าสลัดไดเขียวนะครับ ก็แล้วแต่ชื่อตามที่บ้านเราเรียกนะครับ แต่ชื่อจริงๆของเขาคือยูโฟเบีย แลคเทียนะครับ บางคนก็เรียกตัวนี้ว่า หยกนำโชคหรือหยกกำแพงเมืองจีนนะครับ เนื่องจากเขาแตกกิ่งได้เยอะแบบนี้ นี่ครับ ก็เรียกไปตามชื่อที่เขาต้นของเขา เปลี่ยนแปลงไปตาม สภาพแวดล้อมนะครับ นี่ครับ อย่างเป็นทรงแท่งยาวๆ เขาก็จะเรียกว่าสลัดไดเขียว ซึ่งก็เรียกกันหลายชื่อนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ชื่อของเขาก็คือยูโฟเบีย แลคเทียนะครับ ซึ่งก็มีหลายรูปหลายทรง มีทรงยาวแล้วก็ทรงกิ่งเยอะๆแบบนี้นะครับ สองต้นนี่ครับ ความแตกต่าง อันนี้ก็เป็นไม้ที่ได้จากการปักชำจากต้นเดียวกันนะครับ แต่การแตกกิ่งของเขาก็จะออกมาคนละทรงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นทรงยาวๆ เป็นทรงแท่งยาวๆ ส่วนอันนี้มีความเป็นคริสมีความเป็น แบบนี้นะครับ อันทรงนี้จะดูสวยกว่านะครับ นี่ครับ บ้านเราจะเรียกว่า หยกนำโชคนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นแท่งเดียวก็จะเรียกว่าสลัดได ถ้าเป็นสีเขียวก็สลัดไดเขียว ถ้ามีความด่างเป็นสีขาวก็เรียกว่าสลัดไดด่างขาว วันนี้ จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ ก็ใช้สูตรนี้เลยนะครับ สูตรวัสดุปลูกก็เป็นทรายนะครับ เนื่องจากเป็นไม้ที่ไม่ชอบ ความแฉะ ไม่ชอบน้ำขัง ดังนั้นส่วนประกอบหลักผมจึงใช้ทราย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับ ก็เป็นแกลบดำนะครับ นี่ครับ แกลบดำนี้จะช่วยให้รากของต้นไม้ที่เราปลูกเดินดีนะครับ อันนี้เป็นดินนะครับ ก็เป็นส่วนประกอบที่ใช้ในอัตราน้อยนะครับ เป็นดิน ใบก้ามปูที่มีความละเอียดนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับ แนะนำให้ใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ เพราะว่า มันจะดีกว่าปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกจะมีวัชพืชขึ้นได้เร็วนะครับ นี่ครับผสมกันเสร็จแล้วใน3ส่วนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ เนื่องจาก ต้นยูโฟเบีย แลคเทียที่ผมปลูกไว้นะครับ มันต้นใหญ่ขึ้นนะครับ จะเปลี่ยนจาก2นิ้วเป็น4นิ้วนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เป็นไซส์4นิ้วนะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ เป็นการ แสดงวิธีการเปลี่ยนกระถางนะครับนี่ครับการที่จะเอาต้นไม้ที่เราเพาะไว้ออกจากกระถางเล็กๆนะครับนี่ครับใช้ไม้ตะเกียบนะครับ ใช้ไม้ตะเกียบแหย่ไปที่ก้นรูแล้วก็ดันขึ้นนะครับ นี่ครับเราก็ดึงขึ้นมานะครับ เป็นทรงกระถางแบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้รากเดินดีมากนะครับ รากทะลุกระถางเลย อันนี้ปักชำไว้ประมาณ น่าจะ2 เดือนกว่าๆนะครับ จากต้นน้อยๆต้นเล็กๆ เขาเติบโตได้เร็วนะครับ อันนี้เติบโตได้เร็ว ก็เป็นไม้ที่มีความพิเศษนะครับ ก็ อันนี้เป็นไม้ที่ปลูกแล้ว สามารถที่จะลืมรดน้ำได้เลยนะครับ ลืมรดน้ำเป็นอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นไม้ที่ชอบแดดชอบแล้ง เนื่องจากถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ในประเทศแถบแอฟริกานะครับ ดังนั้นเขาจึงจะทนแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนดินปลูกก็ควรใช้เป็นสูตรดินร่วนประมาณนี้นะครับ สูตรดินร่วน สูตรดินที่มีความโปร่งน้ำไม่ขัง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ เป็นยูโฟเบีย แลคเทียอีกทรงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทรงยาวๆนะครับ กิ่งก้านจะน้อย ก็เรียก บางคนก็เรียกกันว่าสลัดไดเขียว ก็ เรียกกันหลายชื่อนะครับ แล้วแต่ตามพื้นที่ แล้วแต่รูปทรงของต้นของเขานะครับ แต่เขาก็มาจากต้นเดียวกันนั่นแหละครับ นี่ครับ เพาะมาจากปักชำมาจากต้นเดียวกัน แต่ได้คนละทรง นี่ครับ แค่ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็นำมา ใส่ไว้ในกระถาง2 นิ้วนะครับ นี่ครับ มันก็แตกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต้นนี้ก็ระบบรากยังไม่ดีมากนะครับ ก็ดินก็หลุด เราสามารถใช้ดินตัวนี้เติมลงไปในกระถางใหม่ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นการแสดงวิธีการปลูกหรือการเปลี่ยนกระถางและก็การผสมดินปลูกเจ้าไม้ในกลุ่มนี้นะครับ นี่ครับ ชื่อของเขาคือ Euphorbia lactea นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาทรายหยาบๆทรายก้อนใหญ่ๆนะครับ มาปิดที่หน้ากระถางก็จะดูสวยไปอีกแบบนะครับ ส่วนอันนี้ปลูกไว้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ เป็นการขยายพันธุ์ขึ้นเองนะครับ จากต้นเล็กๆนี่ครับ เขาก็จะแตกเป็นคริสแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ คนจะเรียกว่าสลัดไดด่างขาว หรือบางคนก็เรียกว่ากระดูกมังกรนะครับ แต่จริงๆแล้วผมขอเน้นย้ำนะครับ เขาคือไม้ต้นเดียวกันนะครับ คือแต่เขาจะออกมามีความแตกต่างนะครับ นี่ครับ อันนี้บางคนก็เรียกว่าหยกกำแพงเมืองจีน หรือหยกนำโชค อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ชื่อจริงๆของเขาก็คือ Euphorbia lactea นะครับ ก็มีการตั้งชื่อใหม่ มีการเรียกกันไปตามลักษณะทรงของเขานะครับ เนื่องจากทรงของเขาจะแตกออกมาที่มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ละต้น นี่ครับ แต่ละต้นจะมีความแตกต่างกันมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอต้นไม้ที่มีความพิเศษนะครับ เราปลูกต้นเดียวได้หลายทรงเลยนะครับ แล้วแต่เขาจะออกมาก็เป็นไม้ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองหามาปลูกอีกตัวนะครับ ซึ่งความพิเศษของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรกันตลอดมานะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับ แล้วจะได้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับต้นไม้สวยๆเป็นประจำทุกวันนะครับ